ฮะ เห็นไหม
เป็นผิดแม่เหรอ กันเลยใช่ไหม
ใช่นิโม นี่นะมาหาพี่ป้องหน่อยเร็ว ใช่ พี่ป้องจะเอาอะไรให้ดูแล้ว ไหนเฮ้ยจริงด้วย อันนี้ตัวเบลเลอร์เลย โอ้ ตัวใหญ่เลย
มาตื่นเช้าด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ เว้ยมันมีปะการังของมันด้วยนะ อันนี้คือบ้านของมัน
คือพวกพาหลานมาเลยใช่ไหม
ใช่
พาหลาน
เฮ้ยนี่เต็มไปหมดเลย
ไปแอบเหรอไปบุกไหนแม่ มาบุกไหนแม่
หืม
อุ้ยประตูลูก ประตูเลย
ปลาตัวเบลเลอร์เลย
รถใหญ่ติดเลยแม่
ใช่
เดี๋ยวมันไปไกลเป็นตรงนี้
ใช่ มีตัวใหญ่ด้วย อุ้ยนี่ป้อง ป้องมองเห็นปะ นะ ตรงไหนอีก
ไป ไปดูกัน
ดูตรงไหน
ดูนู้น
ปลาอะไร บัวไททัน ปลาเหมือนปลานกแก้วเลย
ชี้ให้พ่อดูทีว่าไหนงูไหนงู
ปลาไหลตัวนี้น่ากลัว
ปองก็ ไหน เฮ้ยจริงด้วย
แม่
ไหนมันคือ
เราเล่นไปหมดเลยน่ารักจัง
มันคือปลาไหล
แม่แม่มันน่ารักจังแม่
น่ารักเหรอตัวเนี้ย
แม่มันน่ารักหมดหมดเลย
โอ้
ปลาเลยแม่
เห็นปลาไหมไหนชี้ดิ
ปลา
เห็น
หลาแม่
ฮะ
ปลา
อันนี้อะไรปลาสิงโต
หลา
ปลาสิงโต เขาชื่อปลาสิงโต ไหนดูซิดูซิจะเจอไหมนะ
ปลาปักเป้า
ข้าหาบัวทอง ตอนนี้ตัวอะไรอ่ะ ปลาวานปลาอะไรอ่ะ ปลาฝัง
อุ้ย สะดุด
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงข้างบนมันคืออะไรนี่ <laughs>
เออถ้ามีโซนอย่างนี้ด้วยก็ใหญ่ นะ
อืม
ที่นั่งนั่งนั่งนอน
อืม แม่พาไปดูปลาฉลาม นี่ เห็นนะ นั่งดูดิ นี่ไม่เห็นเหรอ
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย ปลาฉลามกบ
นอนเหมือนก้อนหินเลย
ปลาฉลามกบ นี่เขียนว่าปลาฉลามกบตีพ่อทำไมอ่ะ
สามอัน
ฮะ มีลูกตาสามดวงเหรอ อันนั้นคีบมัน
ไม่ถ่ายคู่กับเต่า
มีอื่นกันดิแก เขาบอกห้ามนั่งนะ อ่ะอ่ะ ไหนเรียกซิเรียกนิโม่มานี่แล้ว มาหาป้องหน่อย
ทำไมลูกกลับบ้านใช่ไหม
ปลาฉลามเจอก่อนคนนั้นชนะ
โอ้เนี่ย
ใช่หรือเปล่า <laughs> งับงับงับให้มันงับดิงับงับงับ
กลัว
<laughs> นี่ไงเข้าได้ โอ้เชื่อ เออ เออตายแล้วตายแล้ว นี่ข้างใน
กูเจอแล้วกูเจอพูดแม่แม่
ป้องเจอใครเจอเพื่อนเหรอ
แม่แม่พ่อแม่แม่ครับ
ไหน
อยากรู้ข้างล่างร้อยเดี๋ยวมีพาหลังตามมา
นู่นนู่นนู่นนี่ ว่ายมาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเข้าอุโมงค์
เดี๋ยวแม่แม่
โอเคโอเค ไปอย่าคนจะเยอะ
เดี๋ยวแม่ แม่แม่ไปไป
จะถ่ายไปก่อน